เกาะเพชรเจ็ด
สี
นางสิบล้านปี
เฮ้ยนางสิบสอง
สิบสองสิบสอง
อ๋อนางสิบสองอืม
ขวานฟ้าหน้า
ดำ
อ๋อเหรอ
มึง
ฉันเองฉันเอง
นางเอก
อ๋อ
เอ
ปลาบูทองเฉยๆมา
ออืม แก้วหน้าหมา อืมอืมโอ้ยได้หลายเรื่องละหลาย
โอ้
เออ
เรื่องละ
หรออันนี้อันนี้คือตัวอย่างละครของสามเทยเหรอ
สนุกอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ผลวิจัยคาที่
ใช่
ใครเล่นอ่ะ
เออ
ฮะ ก็กูอีกแล้วนางเอกอ่ะ
อันนี้ที่อยู่ในหอยที่อยู่ในหอย
อ่า
อะไรคะ
สังคัง
สังทอง
สังทอง อันนี้ที่ขวาอันนี้ที่เป็นกินนารี
อะไรแม่
มโนแหละ
มโนราแม่
เหมาะกับกระเทย
เออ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 มีอะไร
ได้
นางมโนแหละ
อีก
รถเมซิ่ง
ใส่แปด
ใส่แปด
วงเล็บใส่แปด พอรถเมซิ่งใส่แปด
แล้วก็ อีพระเอกขับรถเมล์เปิดมาแต่ว่าใส่แต่งองค์ทรงเครื่องแล้วก็ นางเอกเป็นกระเป๋ารถเมล์
อืม
นี่เขาบอกว่าไม่เอาตลกอ่านคอมเมนต์นี้ก่อน
อ่า จ้า
พี่มิวกับพี่ก๊อฟใครเป็นพี่อ่ะไม่เอาฮานะอันนี้อยากอยากรู้
ไหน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 
อ่ะ
จริงๆ
พี่มิวกับพี่ก๊อฟใครเป็นพี่ตอบตามจริง
ไหน อ่า
พี่มิวเป็นพี่ส่วนพี่ก๊อฟเป็นยะทวด เพราะว่ากูแก่กว่าเขามากมากต่อมากนะคะ
ไล่ดีกว่าถ้าในกองก็คือว่าพี่ก๊อฟนี่อันดับหนึ่ง
อืม
รู้อยู่แล้วแหละว่าอันดับหนึ่ง
อ่า
ใช่นี่
ไม่ ห่างไกลด้วยอืม
เทปเทปก่อนนะจำได้ว่าที่พี่ชีมาดูดวงให้บุญรักษาพี่ชีใช้วิธีดูจากไพ่นะ
อ่า อ่า อ่า
อ่า
ถ้าเกิดว่าเขาดูจากวันเดือนปีเกิดนะกูตอบเขาไม่ได้เลยนะ อ่าไหนไล่
พี่ก๊อฟอันดับหนึ่ง
อ่า
พี่มิ้วอันดับสองใช่ไหมมอส
สอง สามสี
แล้วก็ฉัน่
แล้วก็ปอนเอ้ยฉันคนคนคนสุดท้อง
แล้วก็หล่อน หล่อน มึงคนสุดเนี่ย
<laughs>
พี่เจน
เออแล้วใคร
พี่กาว
เออ
พี่เอฟอีปอน
เอฟ
อีแบงค์เด็กกว่าอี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 เอฟอีกหรอ
หรอ แบงค์เด็กกว่าเอฟหรอ
เด็กกว่า
แบงค์อยู่ยี่สิบแปดเอง
แล้วก็อีปอนเด็กสุดเหรอ
ปอนปอนอายุเท่าไหร่
ยี่สิบหกค่ะ
ยี่สิบหก
แต่หน้ามึงอ่ะแก่สุดเลยค่ะ แต่หน้ามึงโหนกค่ะตอนเนี้ยเดี๋ยวกูทุบให้ยุบเลยแต่เป็นพี่นะแต่ไม่กล้าทุบ
หรอปอนอายุยี่สิบหกเองหรอ
อืม
สมมติว่าฉันมีผัวตอนมสามลูกฉันโตเท่าปอนแล้วนะ
แต่เธอไม่มีผัวไง
กูไม่มีมดลูกค่ะไม่ได้ไม่มีผัว
โอ้ ยมึงไม่ต้องเถียงกันเรื่องอายุค่ะมึงมาเถียงกันเรื่องนี้ดีกว่าค่ะ
อะไรคะ
คอมเมนต์มาบอกว่า
อะไรคะ
จ้า
มาดูเทยเที่ยวไทยเท่ากับโสด
โอ้
ไม่อันนี้ผิดไม่ใช่มาดูเทยเที่ยวไทยเท่ากับโสดมาทำเทยเที่ยวไทยเท่ากับโสด
อ่าแต่ไม่แน่นะ
อุ้ยหรอ
เอ อ
มีคนมาทำลายสถิติโสดแล้วสามคน
ก็แปลว่าถึง
ไม่เราเราก็เป็นเทยเที่ยวไทยแบบมิติใหม่ที่ต่างคนทีมงานกับพิธีกรค่อยๆมีผัวมีเมียกันเรื่อยๆเรื่อยๆ
แบงค์มีผัว
ใครคนสุดท้ายก่อน
โอ้ย
ถ้าค่อยๆมีผัวมีใครคนสุดท้ายใครได้คิวสุดท้าย
ก็อยู่มานานสุดไงก็เอาไปนานสุดเออนะ
แป๊บนึง กูอยู่มานานแล้วกูก่อนเถอะ เหมือนแบบกูคิดซี่ครีมอะคิวต้นๆแล้วให้กูก่อนเถอะ กิจกรรมเสี่ยงตายของทีมเทยคือความสุขของคนดูจริงๆอ๋ออันนี้เขาบอกมา
เทยเที่ยวไทยนี่เยียวยาทุกอย่างจริงๆนะ จะสุขเศร้าเหงาหรือประสาทดูทททแล้วแบบเอ้ยเออเนี่ยไม่ใช่เราคนเดียวนะที่ใกล้จะบ้าอ้าว พวกกูเหรอ
เอ๊ะ เออ คือกำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ เขาหมายถึงตัวเขาหรือหมายถึงเรากันแน่
ทำไมอาทิตย์ที่แล้วที่เล่นละครไปนั่นเหมือนคนบ้ามากเลยเหรอไม่ขนาดนั้นนะ
มากกว่านั้นอีกค่ะ ยิ่งกว่านั้นอีกค่ะ
อืม
เทยเที่ยวไทย